เนื่องในโอกาสครบรอบ สองร้อยสามสิบเก้า ปีแห่งการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นะคะ รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับศูนย์การค้าสยามพารากอน ได้จัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติ พระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี สิบ รัชกาลค่ะ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะคะ ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอนแห่งนี้ค่ะ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ค่ะ ภายในนิทรรศการแห่งนี้นะคะ แบ่งการจัดแสดงออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกนี้นะคะ ก็คือส่วนจัดแสดงของพระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ไทย แห่งราชวงศ์จักรีค่ะ เริ่มจากในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งนะคะ ทรงเป็นพระปฐมบรมกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ ทรงปราบดาภิเษกเป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ในรัชสมัยของพระองค์มีการใช้เงินพดด้วง โดยประทับตราบนเงินพดด้วงใช้ตราแผ่นดิน และตราประจำรัชกาลสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ลักษณะคล้ายกับในสมัยอยุธยาตอนปลาย รัชกาลที่สองนะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จพระบรมราชสมภพณบ้านอัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ทรงโปรดดนตรีไทยมาก ซอสายฟ้าฟาดหรือว่าซอสามสายเป็นเครื่องดนตรีที่ทรงโปรดมากที่สุดค่ะ นอกจากนี้ทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านวรรณคดีเป็นเลิศนะคะ มีพระราชนิพนธ์ทำนองเพลงบุหลันลอยเลื่อน ซึ่งเป็นเพลงไทยที่ไพเราะและเคยใช้เป็นเพลงสรรเสริญพระบารมีอยู่ช่วงหนึ่ง นอกจากนี้ยังทรงพระราชนิพนธ์วรรณคดี บทละครไว้อย่างมากมายหลายเรื่อง เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของวรรณคดีไทยสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ ในสมัยรัชกาลที่สามนะคะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้าค่ะ ในรัชสมัยของพระองค์ทรงพระปรีชาสามารถในการค้ากับต่างประเทศเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะการค้ากับชาวจีนนะคะ ทรงได้รับการยกย่องว่าเป็นเจ้าสัว เป็นผลให้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวนมากก่อนเสด็จขึ้นครองราชย์ และพระราชทรัพย์ดังกล่าวบรรจุไว้ในถุงแดงรักษาไว้ในพระคลังข้างที่ ต่อมาเรียกว่าเงินถุงแดง ต่อมาเป็นรัชสมัยรัชกาลที่สี่นะคะ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามงกุฎวิทยมหาราชค่ะ ทรงพระปรีชาสามารถในการวางรากฐานพัฒนาบ้านเมืองให้ทันสมัยแบบตะวันตก ทรงริเริ่มสนับสนุนการศึกษาภาษาอังกฤษและวิทยาการสมัยใหม่ของโลกตะวันตก โดยเฉพาะด้านดาราศาสตร์ ด้วยทรงสามารถคำนวณวันเวลาและสถานที่เกิดสุริยุปราคาได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ทรงได้รับการยกย่องเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย มาถึงในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในสมัยนี้มีการเปลี่ยนแปลงหลายด้านด้วยกันค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในเรื่องของการเลิกทาสค่ะ ในสมัยของพระองค์มีการเลิกทาสที่ปราศจากความวุ่นวาย และไม่ได้สูญเสียเลือดเนื้อแต่ประการใด นอกจากนี้ยังทรงยกเลิกระบบไพร่ ส่งผลให้ประชาชนมีอิสระเสรีภาพ ทรงได้รับการถวายพระราชมัญญาว่า สมเด็จพระปิยมหาราช แปลว่า พระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชน รัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงก่อตั้งกองเสือป่าเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ มีพระราชประสงค์ที่จะฝึกหัดอบรมข้าราชพลเรือน ให้ได้รับการฝึกอบรมอย่างทหาร เป็นพลเมืองที่มีระเบียบวินัย และมีความสามัคคีในชาติ นอกจากนี้ทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านวรรณกรรม มาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ พระราชนิพนธ์ทั้งร้อยแก้ว ร้อยกรอง และบทความวิจารณ์ต่างๆจนได้รับการถวายพระราชมัญญาว่า สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า หมายถึงพระมหากษัตริย์ผู้เป็นปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ รัชกาลที่เจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อคณะราษฎรได้ก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระองค์ไม่ทรงมีพระราชประสงค์ให้มีการต่อสู้ในหมู่คนไทย ประกอบกับมีพระราชดำริที่จะพระราชทานรัฐธรรมนูญเป็นหลักการปกครองแผ่นดินอยู่แล้ว จึงทรงยอมตามข้อเรียกร้องของคณะราษฎรเป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ นำไปสู่การตั้งรัฐบาลเพื่อบริหารราชการแผ่นดิน ต่อมาก็มีการร่างรัฐธรรมนูญสำหรับปกครองแผ่นดิน เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รัชกาลที่แปด พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ทรงประกอบพระราชกรณียกิจในฐานะพระมหากษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตย ทรงประกอบพิธีเปิดการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม ทรงลงพระปรมาภิไธยในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับลงวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า และมีพระราชดำรัสกับประชาชนชาวไทย ทางวิทยุกระจายเสียงเนื่องในวันรัฐธรรมนูญด้วยค่ะ มาถึงในสมัยรัชกาลที่เก้านะคะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประสบนิกรชาวไทยเป็นอย่างยิ่งค่ะ พระองค์เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนราษฎรทั่วทุกภูมิภาค ทอดพระเนตรความเป็นอยู่ของราษฎรที่ต้องเผชิญกับปัญหาการทำกินและการดำรงชีพ มีพระราชดำริแก้ไขและบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎร ต่อมาปรากฏเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากกว่า สี่พัน โครงการ พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์นักพัฒนาอย่างแท้จริง ทรงมุ่งเน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืน และการอยู่อย่างสมดุลระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ด้วยเหตุนี้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจึงครอบคลุมทุกด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการเกษตร การชลประทาน ที่ดิน ป่าไม้ การประมงและปศุสัตว์ และก็มาถึงรัชกาลที่สิบนะคะ เป็นรัชกาลปัจจุบันค่ะ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประสงค์นิกรชาวไทยจำนวนมากเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการจิตอาสานะคะ ซึ่งทรงจัดตั้งขึ้นค่ะ เพื่อเป็นการรวมความสมัครสมานสามัคคีของคนไทยทุกคน ในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เพื่อพัฒนาพื้นที่ในชุมชนต่างๆค่ะนอกจากนี้ทรงส่งเสริมให้ประชาชนออกกำลังกาย ให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ทรงเชิญชวนคนไทยทั่วประเทศค่ะ ร่วมปั่นจักรยานอย่างพร้อมเพรียงกัน ในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ปั่นเพื่อแม่ Bike for Mom และกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ต่อเนื่องกันเลยนะคะกับส่วนที่สองค่ะ เป็นการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับภาพเก่าเล่าเรื่องกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ เป็นการนำภาพเก่าที่หาชมได้ยากจากสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติกรมศิลปากรมาให้ได้ชมกันค่ะ มีทั้งเรื่องราวของวิถีชีวิตนะคะ ภาพบ้านเรือนโบราณนะคะ ซึ่งหาชมได้ยากทีเดียวค่ะ อย่างเช่นภาพถนนเยาวราชในอดีตที่หลายคนไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะแล้วก็ภาพรถเจ๊กหน้าพระอุโบสถวัดสุทัศน์ที่รัชกาลที่สี่นั้นโปรดให้ซื้อมาจากญี่ปุ่นค่ะ เพื่อให้ใช้รับส่งคนหรือว่าบรรทุกสิ่งของ ส่วนนี้คืองานพระบรมรูปทรงม้าสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ ซึ่งปัจจุบันไม่มีให้เห็นแบบนี้แล้วค่ะ นี่เป็นภาพวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือว่าวัดพระแก้วในอดีตนะคะ ลองเปรียบเทียบกันดูว่ามีความแตกต่างหรือคล้ายคลึงกันอย่างไรนะคะ นอกจากนี้ยังมีภาพคลองแสนแสบตอนนั้นนะคะ น้ำในคลองยังใสแจ๋วเลยค่ะ ไม่เหมือนกับตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็ภาพสนามหลวง ซึ่งสมัยก่อนนั้นใช้เป็นสถานที่จัดงานสำคัญสำคัญของประเทศ ตรงนี้น่าสนใจค่ะ เป็นภาพการแต่งกายในสมัยรัตนโกสินทร์ นับว่าหาชมได้ยากนะคะ ซึ่งผู้ที่จะมาชมจะได้ทราบว่าคนไทยสมัยก่อนนั้นแต่งตัวกันแบบนี้เองค่ะ และนี่เป็นส่วนที่สามของการจัดนิทรรศการในครั้งนี้นะคะ เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่คุณผู้ชมพลาดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นการจัดนิทรรศการภาพสามมิตินะคะ ในระบบเทคโนโลยีทันสมัยที่เรียกว่า Panorama Mapping จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามเข้าไปชมกันเลยค่ะ
สุภมัสดุ ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ณ วันจันทร์ขึ้นหนึ่งค่ำปีขาน คือมหามงคลฤกษ์ในการสถาปนาราชธานีทองของแผ่นดิน นาม รัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ เป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ทรงประกอบพิธียกเสาหลักเมือง และสร้างศาลหลักเมือง โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระบรมมหาราชวัง สถาปัตยกรรมไทยอันงดงาม ดั่งเนรมิตเสกสร้างจากสวงสวรรค์ และด้วยความเรืองงามแห่งศรัทธา สู่ผืนแผ่นดินในรัชสมัยแห่งพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ปรากฏภาพขององค์พระปรางวัดอรุณราชวราราม เป็นสีสง่าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงเป็นปฐมบรมศิลปิน ในรัชสมัยของพระองค์ได้ชื่อว่าเป็นยุคทองของวรรณกรรมและศิลปกรรม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ประเทศไทยทำสนธิสัญญาเบอร์นีกับประเทศอังกฤษ ถือเป็นสนธิสัญญาทางการค้าฉบับแรกที่อนุญาตให้ชาวต่างประเทศเข้ามาค้าขายได้โดยเสรี เกิดการขยายตัวทางการค้าทั้งในเรื่องของการเก็บภาษีและการผลิตสินค้าส่งออก ทำให้เงินในท้องพระคลังมีจำนวนมาก อันเป็นที่มาของเงินถุงแดง สู่ผืนแผ่นดินใต้พระบรมโพธิสมภาร แห่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ทรงรับอารยธรรมตะวันตก แก้ไขปรับปรุงขนบธรรมเนียมที่ล้าสมัย เพื่อให้ต่างชาติเห็นว่าประเทศมีอารยะ ทรงจัดตั้งโรงกระสาบเพื่อผลิตเหรียญกระสาบแทนเงินทดด้วงและเงินเบี้ยที่ใช้กันมาแต่โบราณ วันเวลาแห่งความสุขภายใต้ร่มพระมหากรุณาธิคุณผ่านผัน เข้าสู่ผืนแผ่นดินแห่ง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า การจัดสร้างโรงพยาบาลถาวรแห่งแรกขึ้นณบริเวณวังของกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา โดยพระราชทานพระราชทรัพย์เป็นทุนแรกเริ่มในการดำเนินการ และได้พระราชทานนามว่า โรงศิริราชพยาบาล บ้านเมืองก้าวหน้าเจริญถึงขีดสุด ทรงออกพระราชบัญญัติเลิกทาสที่แท้จริง ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่รักยิ่งของปวงชน ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญานามว่า สมเด็จพระปิยมหาราช ใต้ร่มพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกทรงมีพระราชดำริว่า ควรจะสร้างสถานพยาบาล ทรงพระกรุณาสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สร้างโรงพยาบาลให้พระคลังข้างที่พร้อมคฤหาสน์ของพระสรรพาการหิรัญกิจเดิมเพื่อสร้างเป็นสถานพยาบาลพร้อมพระราชทานนามว่าวชิระพยาบาลพระเมตตาบารมีแห่งราชจักรีวงศ์สืบสายเข้าสู่ผืนแผ่นดิน แห่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้พระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกภายใต้รัฐธรรมนูญ ในเวลาสองปีต่อมาจึงได้มีการก่อตั้งสถานศึกษาที่จะให้ความรู้ทางกฎหมายการปกครองและสังคมขึ้น ภายใต้นามว่ามหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง ซึ่งต่อมาเรียกขานกันว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล รัชกาลที่แปด เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช เสด็จเยี่ยมชาวไทยเชื้อสายจีน ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า พระมหากรุณาธิคุณครั้งนั้น ช่วยพลิกสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างชาวไทยและชาวจีนในห้วงเวลานั้น ซึ่งส่อเค้าลุกลามบานปลายให้กลับอุดมด้วยสันติยั่งยืน คืนวันแห่งผืนแผ่นดินรัตนโกสินทร์ เจอจรัสจ้าด้วยแสงทองส่องประกายไปทั่วทุกสารทิศ ในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า ทรงอุทิศกำลังพระวรกายและพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ทรงบำเพ็ญพระราชภารกิจเพื่อช่วยเหลือพระสงฆ์นิกรของพระองค์โดยมิเห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเสมอมา พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐในฐานะ พ่อของแผ่นดิน สู่ผืนแผ่นดินใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร แห่งพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป หนึ่งนั้นที่ฉานฉายความดีงามยิ่ง นั่นคือ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ที่ตั้งอยู่ ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศไทย คือสหัสรังสีอันงดงามจากฟากฟ้า ก่อเกิดโครงการ จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและแก้ไขปัญหาให้แก่ประชาชน เป็นแบบอย่างอันงดงามว่า เราทุกคน สามารถมีความสุขจากการเป็นผู้ให้ได้ รวมไปถึงวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า และอุบัติภัยต่างๆ ทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด อีกทั้งยังทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญ ในการช่วยเหลือราษฎรของพระองค์อย่างต่อเนื่อง
และในการจัดงานครั้งนี้นะคะ มีการปฏิบัติตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเข้มงวดค่ะ เพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่เดินทางมาร่วมชมนิทรรศการการจัดงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสามสิบเก้า ปีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ คงจะได้ซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์แห่งราชวงศ์จักรีค่ะ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการนะคะ เพื่อให้คนไทยนั้นอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขค่ะ